พูนเงียบเหงาไหม
กินกินต่อกินต่อ
อ้าวคุณเท้งเมื่อวานตอบอย่างมั่นใจไม่เหงานะ
เดี๋ยวลูกไปกินข้าวต่อแม่กินข้าว ฮะ
ผัดปลาอร่อย
จ้ะ <laughs> แม่กินข้าวอิ่มแล้วเข้าไปดูทีวีในห้อง ได้ยินเสียงทีวีลั่นเลย <laughs> แล้วก็มากินข้าวต่อแม่นะคะ
ยังไม่จบเลย
สวัสดีค่ะ <laughs>
ว่ากันต่ออีกท่านผู้ชม
กินข้าวเช้า
ผมไปดูการเมืองที่น่าสนใจ
<laughs> แม่อิ่มแล้วเราก็มากินต่อ
เมื่อวานนี้นักข่าวไปถามคุณเท้ง
ทานข้าวเช้ากันนะคะ เช้าวันที่แปด
คุณเท้งณัฐพงษ์หัวหน้าพรรคประชาชนไปช่วยหาเสียงอบจเชียงใหม่กับลำพูนเงียบเหงาไหม
<laughs> สวัสดีค่ะ
คุณเท้งเมื่อวานตอบอย่างมั่นใจไม่เหงานะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
คือส่วนตัวเนี่ยกระแสตอบรับคุณเท้งบอกค่อนข้างดีนะคะ การหาเสียงการเมืองท้องถิ่นมันต่างจากการเมืองระดับประเทศอยู่แล้ว แต่ถึงจะผลตอบรับดีก็ไม่ประมาท
กินข้าวเช้าค่ะ
แล้วต่อไปเห็นจะมีเวทีปราศัย
นี่ ดูซิมีอะไรบ้าง
แน่นอน เนี่ยก็ทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดที่เราส่ง
ขาตั้งกล้องมันเสีย
ก็วางแผนให้ทั้งอดีตแกนนำ
เอานี้มา มีไข่เจียว
รวมถึงแกนนำของพรรคในปัจจุบันเนี่ยเดินทางไปหาเสียงทุกจังหวัด จากประสบการณ์ที่ผมลงมาด้วยตัวเองนะครับก็ได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าแน่นอนที่สุดนะครับการหาเสียงในการเมืองท้องถิ่นก็อาจจะ
มีปลาเค็มทอดใส่กระเทียม <laughs> มีน้ำพริกหนุ่ม
แตกต่างจากการเมืองระดับประเทศเราก็ไม่ประมาทแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยจากสายตาที่ลงไปสัมผัสด้วยตนเองเนี่ยก็พบกระแสตอบรับค่อนข้างดีผมคิดว่าสิ่งที่พวกเราดำเนินการมาอยู่แล้วต่อเนื่องนะครับก็คือการที่
แม่ตำ กินข้าวเหนียว <laughs> แบ่งออกมา แบ่งออกมาจากกล่องข้าวเหนียว
ส่งแกนนำนะครับลงไปช่วยหาเสียงในพื้นที่ทุกจังหวัดแล้วก็พยายามสื่อสารนโยบายทั้งห้าเสาหลักที่เราเชื่อว่าจะเป็นนโยบายที่ช่วยทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตได้อย่างดียิ่งขึ้นนะครับในส่วนของการสร้างบรรยากาศให้แก่พรรคคึกคักมากยิ่งขึ้นเนี่ยเดี๋ยวยังไงจะมีการจัดเวทีปราศรัยอยู่แล้วแล้วก็อยากให้ติดตามนะครับในทุกๆจังหวัดที่เราได้ส่งลงสนามนะครับก็จะมีเวทีปราศรัยแน่นอน
อืม ไข่เจียว
ขณะที่อีกฝากหนึ่งคู่แข่งในหลายพื้นที่
เจียวเองเจียวใส่กระเทียม <laughs> สวัสดีค่ะ
เชียงใหม่นี่ก็ที่หนึ่ง เห็นว่าจะลง ผู้ช่วยหาเสียงคนสำคัญสพร ของพรรคเพื่อไทย
ข้าวเหนียว
ชินวัตรท่านผู้ชม นี่ลงมาแต่ละพื้นที่เนี่ยกวาดพื้นที่ข่าว
อืม
มีความคึกคักใช่ไหม
จิ้มน้ำพริกหนุ่ม
แต่ผลไงต้องรอดู แต่เมื่อวานนี้
อ่ะ
มั่นอกมั่นใจขนาดไหนเนี่ยท่านผู้ชม เมื่อวานนี้หลังประชุมพรรคเพื่อไทยประจำสัปดาห์
<laughs> สวัสดีค่ะ
เขามีมติเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองห้าหกเกี่ยวกับการให้มีสสรร่างรัฐธรรมนูญแต่ไม่แตะต้องหมวดหนึ่งหมวดสอง
แม่กินข้าวอิ่มแล้วเข้าไปในห้องนะคะ
ประเด็นสำคัญคือหลังจากนั้นเขามีการจัดงานปีใหม่ ท่านผู้ชม
เนี่ยปลาเค็ม
โดยคุณทักษิณกับนายกรัฐมนตรีแพทองธาร
ปลาเค็มเจียวใส่กระเทียม
เดินทางไปร่วมงานเลี้ยงด้วยบรรยากาศ
เอ้ยปลาเค็มทอดใส่กระเทียม
มาอีกใช่ไหม ทักษิณ แล้วเนี่ย คุณทักษิณบอกกับสสพรรคเพื่อไทยในงานเลี้ยงสังสรรค์ตอนหนึ่งเลยข้อที่หนึ่ง
ยืนยันว่ารัฐบาลอยู่ครบเทอมค่ะ
จิ้มปลาเค็ม
โดย
จะมีการเลือกตั้งปีสองห้าเจ็ดศูนย์
ข้าวเหนียวปลาเค็ม
แล้วข้อที่สองนี่ประกาศเลย
อืม
ยืนยันว่าเราจะชนะเลือกตั้งให้ถล่มทลายค่ะ
อร่อยอ่ะ <laughs> เค็มๆนัวๆ
ขอให้ทุกคนทำงานให้หนัก
แล้วก็บอกว่ายังไง
ช่วงที่ผมอยู่ต่างประเทศทำให้ฐานเสียงล่างหายไปมาก
ปลาอินทรีเค็ม
ดังนั้นการเลือกตั้งอบจที่พรรคเพื่อไทยส่งลงสมัครเราจะยึดกลับมาให้หมดโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่
ซื้อที่ ซี พี
หลังจากนี้พรรคเพื่อไทยจะกลับมายิ่งใหญ่เหมือนยุคไทยรักไทย
ของซีพีอร่อย
ท่านผู้ชม อ่าไม่มีใครช่วยถ่ายคลิปมาเหรอสสคนไหนอยู่กันตั้งเยอะ
สวัสดีค่ะ <laughs>
มีไหม อ่ามันจะมีช่วงที่มีคนถ่ายแล้วผมไปแอบได้มา
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ
คือ
ทานข้าวเช้าค่ะ
ที่บอกมีลูกสาวอ่ะ
มีลูกสาวเป็นหัวหน้าพรรคค่ะก็คือการเปลี่ยนเจเนอเรชันผมก็ไปรับอีกตำแหน่งคือสทร
อืม บอกเรื่อง
ข้าวเหนียวมันจะหนืด ข้าวเหนียวมันจะหนืด เนี่ย <laughs> หนืดเป็นแตงเม เพราะว่า อุ่นแล้วอุ่นอีก <laughs> มันไม่หมดก็อุ่น นี่ นี่ ปลาเค็ม ปลาอินทรีเค็ม อืม อร่อยกินกับข้าวเหนียว เค็มๆนัวๆ <laughs> อ่า น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่มแม่เขาใส่น้ำปลาร้ามันเลยเป็นสีดำ
นายกรัฐมนตรีแพทองธารเมื่อวานนี้ก็เห็นคลิปอยู่นะ บอกมองว่าเราจะอยู่เป็นกำลังใจให้กันและกันหมายถึงสมาชิกพรรค
อืม
ว่าเราจะเป็นกำลังใจ
ไข่เจียวใส่กระเทียม
ให้กำลังใจซึ่งกันและกันทำเพื่อประเทศหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วถ้าคุณทักษิณมาเนี่ยมีเพลงไหม
อ่ะ ไข่เจียวกระเทียม เจียวกระเทียมก่อนแล้วก็เทไข่ใส่ มันจะมีกลิ่นหอมกระเทียม สวัสดีค่ะ แม่กินข้าวอิ่มแล้ว นี่ลูกคนที่สามนะคะ มากินต่อแม่ แม่เข้าไปในห้องแล้วนะคะ เข้าไปพักผ่อนในห้องแล้ว นี่กิน
การเมืองที่ก่อนหน้านี้โดดเด่นเรื่องร้องเพลง
น้ำพริกหนุ่มใส่น้ำปลาร้า
ท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อจับตาดูอีกไม่กี่วันวันไหนวันศุกร์หรือเปล่า
ค่ะ
อาจจะมีการพบปะกัน
อ่าใช่วันศุกร์ค่ะ
ของ ทักษิณชินวัตรกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์ มันเกิดการ
<laughs> ปลาอินทรีเค็ม
กล้องกล่องยิ้ม ระหว่างสส
ชิ้นละห้าสิบเก้าบาท
ประชาชน แล้วมีตำรวจ
<laughs> บอกราคาเลย
ประทะของสองฝั่งเป็นภาพนี้เดี๋ยวกลับมา
<laughs> อืม อร่อย ซื้อมาสองชิ้นจากซีพีเดี๋ยวหยิบให้ดูเปล่า
สิริงามการเดินมงคลขวัญ
อืม อื ม
สิริสินเฉิดฉันบันดาลสมัย สิริวชิราภรณ์จากพระหทัย ขอถวายพระพรชัยทรงพระเจริญ
เนี่ย
ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
อร่อยอ่ะ ทอดแล้วก็ใส่กระเทียม
ข้าพระพุทธเจ้า
เนี่ย
บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด
ชิ้นมันจะประมาณขนาดเนี้ย ห้าสิบเก้าบาท
และบริษัทในเครือ
เจอแดดลมย่าถึงรู้ว่าผมเสียสระด้วยแชมพูแล้วนะ ไม่พอต้องใช้คู่แพนทีนครีมนวดดุเคลือบแก้ว โปรวิตามินและคอลลาเจน ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียมากขึ้นสิบเท่า ผมเงาผิวสวย เพราะแชมพูอย่างเดียวไม่พอ
เปิดรับศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่อง สาม ปีใหม่ ละครใหม่ เชิญร่วมทำบุญตักบาตรน้องนักแสดงช่องสาม
สวัสดีค่ะ <laughs> หยิบปลาอินทรีเค็มให้ดู
นำทีมโดยนักแสดงจากละครใหม่สามเรื่อง ยี่สิบสี่ มกราคมนี้
<laughs> อร่อยนะ กินกับข้าวเหนียว
ทางมาลัยและรับชมไลฟ์งานแถลงข่าวเปิดตัวละครใหม่ได้ทาง Facebook และ TikTok ซี
นี่ ทอดใส่ไข่
เอส สาม Thailand เวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะ ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
ข้าวเหนียวมันจะหนืดหนืด แล้วข้าวเหนียวเมื่อวานมาอุ่น เมื่อเช้าเออไม่ได้นึ่งข้าวเหนียว นี่นี่ อู้
ถามคุณตรงๆ
เค็มเค็มนัวนัว
แค่อยากรู้ว่าแกยังมีส่วนของฉันอยู่หรือเปล่า
ปลาอินทรีเค็ม ฮ่า
แกต้องทำแบบนี้เหรอ
อืม
แล้วก็ขอบคุณมากนะ ที่
อร่อย
ดีกับคนโง่อย่างฉัน
ถ้าดาวดวงจะจากไป
<laughs>
ดาวอีกดวงก็จะส่องแสงให้คนอย่างฉัน
เพลงพยะ